เรื่องเล่าจากอาโป ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ
ทางสายเปลี่ยว ท่านผู้นำเรื่องต่อไปนี้มาเปิดเผย ไม่ประสงค์ให้กล่าวถึงผู้ใดชัดเจนนักเพราะเกรงว่า คนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เมื่ออ่านพบเข้าจะสะเทือนใจ เนื่องจากบุคคลเหล่านั้นส่วนใหญ่ยังมีชีวิตอยู่ ผู้เรียบเรียงทราบความประสงค์แล้วยินดีทำตามอย่างเคร่งครัด ฉันผู้มีภูมิลำเนาอยู่จังหวัดราชบุรีตำบลนครชุมอำเภอบ้านโป่ง เป็นคนบ้านโป่งโดยกำเนิดพ่อฉันหายไปไหนไม่รู้ตั้งแต่ฉันยังไม่ทันลืมตาดูโลกเมื่อจำความได้มีแต่แม่คนเดียวที่เลี้ยงดูฉันแต่สุขภาพไม่ค่อยดี อาชีพไม่เป็นโลเป็นพายอย่างที่เขาเรียกกันว่าอาชีพรับจ้างทั่วไป วัยเด็กฉันเรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนประชาบาลผลการเรียนพอไปวัดไปวาได้ แต่เรียนจบชั้นประถมปีที่ 4ก็เลิกเรียนเพราะสงสารแม่ อยากช่วยแม่ทำงานมากกว่าเรียน ซึ่งอีกนานกว่าจะจบชั้นสูง แรกทีเดียวฉันเป็นเด็กที่ใครเห็นใครชมว่าเป็นเด็กกตัญญูรู้คุณ ตอนโน้น ตอนที่เพิ่งจบป.4 ในปีพุทธศักราช 2496 ฉันเป็นเด็กหนักเอาเบาสู้แต่นายจ้างฉัน เห็นฉันอายุ10 ขวบตัวเล็กนิดเดียว ให้ค่าแรงแทบไม่พอค่าอาหาร จึงไม่ต้องพูดถึงว่าจะมีไปแบ่งให้แม่ใช้บ้างหรือเปล่า ฉันอยากมีเงินมากๆอยากจะให้แม่ดีใจว่า ลูกรู้จักหาเงินมาให้แม่ใช้ ดังนั้นเมื่อนายจ้างวางใจที่ฉันยังเด็กสั่งให้ฉันล้างบ้านถูบ้านโดยไม่มีใครควบคุม ฉันเห็นเศษเงินหรือข้าวของมีค่าก็หยิบฉวยเป็นของตน นึกแค่นายจ้างเขารวยของหายเท่านี้เขาไม่เดือดร้อนอะไรหรอกหารู้ไม่ว่า เมื่อหยิบฉวยที่เรียกว่าลักขโมย บ่อยเข้าจะเกิดติดเป็นนิสัยโดยไม่ทันรู้ตัวเพราะชอบที่รายได้ดีกว่าทำงานรับจ้าง งานรับจ้างของฉันยังทำอยู่ก็จริง แต่ทำเพื่อหวังจะลักขโมยมากกว่าจะทำเพื่อให้ได้เงินค่าจ้าง แม่ฉันดีใจทุกครั้งที่ฉันเอาเงินไปให้ เพราะเข้าใจว่าเป็นเงินจากหยาดเหงื่อแรงงานของลูก เมื่ออายุย่างเข้า13 ปี ฉันรู้จักเพื่อนหลายคน เพื่อนๆมีสภาพเดียวกับฉันคือเรียนน้อย รับจ้างเขาแล้วก็ลักเล็กขโมยน้อย ตอนนั้นเมืองไทยยังมียาเสพติดที่เรียกว่าเฮโรอีน มาแทนยาฝิ่น พวกฉันลองซื้อมาสูบดู รู้สึกลืมความทุกข์ลืมความยากจนข้นแค้นเกิดความเคลิบเคลิ้มตอนสูบเข้าไปจนบอกไม่ถูกจึงซื้อมาสูบเรื่อยๆจากสูบน้อยกลายเป็นสูบเพิ่มขึ้น รู้สึกอีกทีติดเฮโรอีนไปซะแล้ว ปีพุทธศักราช 2503 ฉันย่างเข้าสู่วัยรุ่น ลักขโมยจนเชี่ยวชาญ งานการไม่ทำให้เสียเวลา คำว่าแม่ค่อยๆหายไปจากความสำคัญ เพราะเฮโรอีนยาเสพติดสำคัญกว่า คราวหนึ่ง ฉันต้องติดตารางเมื่อตำรวจจับค้นตัว พบว่ามีเฮโรอีนไว้ในครอบครอง โดนขังคุกนาน6 เดือนจึงเป็นอิสระ เมื่อกลับถึงบ้านโดนแม่ด่า ท่านว่าฉันเลี้ยงเสียข้าวสุก แม่สอนให้เป็นคนดีดันริเป็นคนติดผง ที่เขาเรียกกันในสมัยฉันเป็นวัยรุ่นว่าสิ่งขี้ยา ฉันน้อยใจที่โดนแม่ด่าเมื่อแม่เห็นว่าฉันไม่ดีฉันจึงไปมั่วสุมอยู่ที่บ้านเช่ากับเพื่อนที่เป็นเพื่อนรุ่นใหม่ออกมาจากคุกพร้อมกัน แต่ละคนมีแนวคิดทุจริตเรื่องดีเรื่องหางานทำไม่เคยคิด เห็นว่าทำงานเป็นเรื่องของคนโง่ ตอนหัวค่ำในคืนหนึ่งของเดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2503 ฉันเดินผ่านไปเห็นใต้ถุนบ้านหลังหนึ่งมีวิทยุกระเป๋าหิ้วอย่างดีวางไว้ ความเป็นสิ่งขี้ยาหิวผงขาวอยู่เป็นนิจสิน ฉันเดินไปคว้าวิทยุกระเป๋าหิ้วเครื่องนั้นมาจากโต๊ะใต้ถุนบ้านทันที ถนนเส้นนั้นค่อนข้างมืดมีแต่แสงไฟตามบ้านส่องสว่างจำพวกแสงตะเกียง ฉันวางใจเดินไม่รีบร้อนรู้ตัวอีกทีมีคนวิ่งโยงตามมาข้างหลังสองคน คนหนึ่งตัวใหญ่โดดล็อกคอฉันไว้ อีกคนแย่งวิทยุกระเป๋าหิ้วไป ทั้งสองคนพูดกันว่าจะลากคอฉันส่งให้ตำรวจจัดการ ฉันตกใจกลัวเพราะเพิ่งพ้นตารางมาได้ไม่นานจึงดิ้นหลุดจากการล็อกคอ แล้วชักมีดปลายแหลมแทงไปที่ท้องของคนร่างใหญ่ มีเสียงคนร่างใหญ่ร้องว่าโอ้ย กูถูกมันแทงเข้าให้แล้ว คนตัวเล็กยืนงงอยู่ในความมืด ฉันฉวยโอกาสจ้วงแทงคนร่างใหญ่อีก2 แผลบริเวณหน้าอก คนร่างใหญ่ล้มทั้งยืนคนตัวเล็กวิ่งหนีไปพร้อมวิทยุกระเป๋าหิ้วทางหนึ่ง ฉันเองก็วิ่งหนีจากที่เกิดเหตุไปอีกทางหนึ่ง รู้ภายหลังว่าคนสองคนนั้นเป็นเจ้าของวิทยุ คนโดนแทงคือพี่ชายของคนตัวเล็กเขาสิ้นใจอยู่กลางถนนตรงนั้นตั้งแต่เมื่อ ตำรวจจากสถานีบ้านโป่งสอบปากคำจากเจ้าทุกข์จนรู้ว่าฉันเป็นฆาตกรออกสืบจับเป็นการใหญ่ ชาวบ้านก็ช่วยเหลือตำรวจอย่างแข็งขันเพราะผู้ตายเป็นคนดี มีลูกหลายคนกำลังเรียนหนังสือ ฉันเห็นไม่ได้การ ความกลัวคุก และกลัวว่าโทษอาจจะร้ายแรงถึงขั้นถูกประหารชีวิต จึงรีบร้อนไปอยู่บ้านเพื่อนที่จังหวัดนนทบุรีเพื่อนซึ่งเคยติดคุกด้วยกัน พาหลบหนีไปอยู่แถวระยองสมัยที่ทางไปแม่น้ำประแสยังเป็นถนนลูกรังบ้านที่ไปอยู่เป็นบ้านพี่สาวของเพื่อน อยู่ที่นั่นได้ไม่กี่วันก็มีเรื่องอีก พี่เขยของเพื่อนมีอาชีพทำการประมงมีเรือประมงหาปลาลำใหญ่ จะออกปลาครั้งละ 2-3 วันเสมอ พี่สาวเพื่อนอยู่ทางนี้ลักลอบพาเด็กหนุ่มวัยเดียวกันกับฉันเข้าไปหาถึงห้องนอนเพื่อนเป็นคนรู้เห็นเข้าก่อน ปรึกษาฉันว่าต้องจัดการกับไอ้หนุ่ม เพื่อความสงบสุขของครอบครัวพี่สาว ฉันเพิ่งฆ่าคนตายมาหยกๆถ้าปฏิเสธก็กลัวว่าเพื่อนจะเคืองหาว่าไม่ยอมช่วยเพื่อน ฉันกับเพื่อนจึงแอบดูลู่ทางไปกลับของเด็กหนุ่มรูปหล่ออย่างดิบดี วันหนึ่งเมื่อเด็กหนุ่มหายเข้าไปในห้องพี่สาวเพื่อนตอนบ่าย ฉันกับเพื่อนแอบเข้าไปดักซุ่มอยู่ในดงไม้โกงกาง ที่มันเดินผ่านทั้งขาไปและขากลับ รอมันจนมาถึงเพื่อนกระโดดจากที่ซ่อนเข้าล็อกคอส่วนฉัน แทงมันไปไม่นับว่าสักกี่แผล แทงจนมันแน่นิ่ง จึงช่วยกันขุดหลุมฝังไว้แถวหาดชายเลนเพื่อนกลับบ้านไปบอกพี่สาวตามตรงว่าทำอะไรไป และทำเพื่ออะไร แทนที่พี่สาวจะเข้าใจกับโกรธแค้นแทนชู้รักบอกว่าจะแจ้งความจับฉันข้อหาฆ่าคนตาย ตกลงฉันกับเพื่อนต้องหนีไปจากระยองกลับไปจังหวัดนนทบุรีแต่พี่สาวคงจะแค่ขู่เพราะฉันกับเพื่อน ช่วยพ่อแม่เพื่อนทำนาโดยปกติสุข ยามว่างก็ออกลักขโมยหาเงินซื้อผงขาวมาเสพ แต่ไม่ได้อยู่บ้านพ่อแม่เพื่อนนานนักเกรงตำรวจจะสืบหาตัวพบ ฉันอยู่ในโลกอย่างคนนอกกฎหมายหลายต่อหลายปี รู้จักพรรคพวกช่วยทำบัตรประชาชนปลอมให้ จนกระทั่งถึงปีพุทธศักราช 2526 ฉันมีอายุย่างเข้า40 ปี ผอมแห้งไม่มีเรี่ยวแรงเพราะเสพผงขาวมาก แต่ที่ฉันไม่เคยทำอย่างพวกติดยาด้วยกันคือฉีดผงเข้าไปในเส้นเลือด เพราะรอยเข็มที่ฉีดซ้ำแล้วซ้ำอีกตามข้อพับจะเป็นพิรุธให้โดนจับคดีเสพผง แล้วจะเลยเถิดไปเจอคดีฆ่าคนตายที่ฉันกำลังหลบหนี เมื่อถึงปีนั้น ฉันค่อยสบายใจเพราะคดีฉันหมดอายุความ ตำรวจไม่ตามจับฉันอีกแล้ว ฉันตัดสินใจไปวัดถ้ำกระบอกที่มีหลวงพ่อจรูญเมตตา คอยช่วยเหลือรักษาคนติดยาบวกกับความตั้งใจเต็มที่ของฉันเองที่ช่วยฉันให้เลิกยาได้เด็ดขาดแต่เป็นฉันคนใหม่ที่ไม่มีงานทำ ทั้งแก่และสุขภาพโทรมเกินกว่าที่จะปีนบ้านลักเล็กขโมยใครได้อีกกลับไปสู่ภูมิลำเนาเดิมที่บ้านโป่งก็อันตรายเพราะลูกหลานชายที่ฉันฆ่าเขาตายจำได้ไม่ลืม ยังอาฆาตพยาบาทไม่รู้คลาย วนไปเวียนมากลับสู่ซอยเรวดีจังหวัดนนทบุรีหมายใจจะแวะบ้านเพื่อน ที่ว่ามีพี่สาวอยู่ระยอง ตอนนั้น ฉันอายุ 45 ปีแล้วซอยเรวดีเปลี่ยนแปลงน่าตกใจ ท้องนาของพ่อแม่เพื่อนกลายเป็นคอนโดมิเนียมกับหมู่บ้านจัดสรรไปหมด เพื่อนกับพ่อแม่ย้ายไปที่ไหนก็ไม่รู้ แหล่งค้าเฮโรอีนดั้งเดิมก็กลายเป็นแหล่งค้ายาบ้าแทนที่ ฉันไม่มีความรู้ อย่างเดียวที่พอไหวคือขี่สามล้อรับจ้าง เจ้าของอู่สามล้อถีบเป็นคนจีนวัย50 เศษ ฉันเรียกเขาว่าเฮีย ซอยเรวดีมีผู้คนเยอะมาก ฉันขี่สามล้อพอมีเงินเหลือเก็บเช่าห้องอยู่ใกล้กับวัดสมรโกฏ ตั้งใจว่าไม่ไหวจริงๆจะบวชพึ่งวัดไปจนตาย แต่เวรกรรมมีจริง เวรถึงคราวที่เขาจะเล่นงานกับฉันแล้ว ความโง่ทำให้ฉันเก็บเงินออมไว้บนหลืบเพดานห้องเช่า เก็บได้เกือบ 10,000 บาท กำลังว่าจะซื้อสามล้อเป็นของตัวเองสักคันจะได้ไม่ต้องเสียค่าเช่ารถสามล้อ ที่ไหนได้ เย็นวันหนึ่งจะเอาเงินออกมานับแล้วผสมประเสเงินใหม่อีก 200-300 บาทแต่เงินที่ซุกหลืบเพดานไว้หายไปหมด ฉันสู้ออมมาตั้งเกือบ2 ปีแต่มันขโมยทีเดียวฉันเหลือแต่ตัว ตอนนั้นฉันยังไม่ได้คิดเรื่องเวรกรรมตามทัน รู้แต่ว่าแค้นมาก สงสัยไอ้พวกติดยาบ้าในซอยนั่นแหละขโมย ฉันอาศัยว่าฉันเคยอยู่ในแวดวงคนนอกกฎหมาย รู้สายสนกลในเป็นอย่างดี ออกสืบหาร่องรอยไม่นานก็รู้ตัวคนขโมย บ้านมันอยู่กัน 4-5 คน พี่ชายเป็นเจ้าของบ้านไอ้หัวขโมยเป็นน้องชาย ฉันขี่สามล้อไปพร้อมกับมีดปลายแหลมจอดดักรอมันแถวหน้าบ้านเช่าของพวกมัน คืนนั้นตอนทุ่มเศษไอ้หัวขโมยเดินออกจากบ้าน ได้จังหวะเหมาะฉันกระโดดเข้าล็อกคอมันจนหน้าหงาย กำลังเงื้อมีดจะแทงให้สมแค้นพี่ชายตัวใหญ่ของมันเดินตามมาตอนไหนไม่รู้เอาไม้ท่อนใหญ่ฟาดแขนข้างที่ถือมีดแขนหักร่องแร่งเขาตีอีกหลายทีจนฉันต้องวิ่งหนีเอาตัวรอด หลังจากเข้าโรงพยาบาลประจำจังหวัดรักษาตัว ปรากฏว่าแขนฉันพิการไปตลอดชีวิตเพราะโดนทุบซ้ำๆจนกระดูกแหลกไม่ต้องตัดแขนแต่กลายเป็นคนแขนลีบแบบคนแขนคอก ต่อมาใครๆเรียกฉันว่าไอ้คอกแทนชื่อเดิมของฉันจนหมด ไอ้ครั้นจะไปแจ้งความเอาเรื่อง ฉันเองก็ผิดเรื่องเจตนาไปฆ่าเขา พี่ชายไอ้หัวขโมยช่วยน้องชายก็ชอบด้วยเหตุผลแล้ว ชีวิตตอนแขนคอกลำบากลำบนเหลือเกินจริงๆ เพราะแขนที่คอกเป็นแขนข้างขวา จะจับทำอะไรดูคลุกคลักเมื่อฝืนใจใช้มือซ้ายเรื่องขี่สำล้อเป็นอันต้องเลิกเพราะขี่มือเดียวไม่ได้ เพราะดีที่เจ้าของอู่สำล้อเมตตา เขาเป็นคนกว้างขวางรู้จักพรรคพวกในซอยเยอะ มีอะไรนิดอะไรหน่อยก็ส่งฉันไปช่วยจับช่วยทำ พอได้เงินมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปวันๆและเหลือพอค่าเช่าห้อง ที่ว่าพอกินคือกินอยู่อย่างแร้นแค้น ตอนนี้ฉันอายุใกล้60 ปีเริ่มมีหัวคิดขึ้นมาบ้าง เริ่มนึกถึงความชั่วในอดีตที่ผ่านมา ฉันเคยฆ่าพี่ชายคนในครอบครัวใหญ่ที่บ้านโป่งตอนวัยรุ่น ครั้นย่างเข้าสู่วัยชรา ฉันก็เจอพี่ชายในครอบครัวใหญ่อีกครอบครัวหนึ่งเล่นงานเอาเข้าบ้างไม่ถึงตายนะใช่ แต่สภาพของฉันเหมือนคนตายทั้งเป็นทีเดียว ไอ้หัวขโมยน้องชายที่ขโมยเงินฉันไปหมด ก็เพราะกรรมที่ฉันเคยเที่ยวลักเล็กขโมยน้อยเขาจนทั่วบ้านทั่วเมืองนั่นแหละ สภาพน่าสมเพชของฉันแทนที่ผู้คนจะเวทนาปรากฏว่าที่ฉันแก่ใกล้จะง่อมนี่แหละยังโดนวัยรุ่นติดยารุมกระทืบหลายหน รู้ภายหลังว่าวัยรุ่นพวกนั้นเป็นพวกเดียวกันกับไอ้ขโมยที่มาขโมยเงินฉัน มันหมั่นไส้แทนลูกพี่ เมื่อลูกพี่ชี้ให้ดูว่าฉันเคยบังอาจยังไงก็ช่วยกันจำไว้เจอเมื่อไหร่เป็นไล่ทุบตีเอาหนักๆเจ็บแต่ละทีนอนซมเป็นอาทิตย์เป็นอย่างน้อย วันนี้ คุณซึ่งเป็นเจ้าของบ้านใกล้กับบ้านเช่าของฉัน คือคนแรกที่เวทนาในชะตากรรมคุณช่างเป็นคนดีเหลือเกิน ฉันเคยช่วยขนอิฐไปทำทางในตอนเกิดน้ำท่วมใหญ่ จะว่าเป็นความดีอะไรนักก็ไม่ได้ แต่ทันทีที่คุณเห็นฉันมานั่งขอทานอยู่ข้างสะพานลอยคนข้ามปากซอย คุณอุตส่าห์ชวนฉันมานั่งทานข้าวให้เงินกับฉันติดกระเป๋าเป็นร้อย เมื่อคุณถามว่าทำไมฉันถึงต้องลดตัวขนาดขอทานเขากิน ฉันตื้นตันจนต้องเล่าเรื่องให้คุณรู้ต้นสายปลายเหตุทั้งหมด ถ้าถามว่าฉันทำงานไม่ไหวแล้วหรือ ความจริงคือยังไหว แต่ฉันท้อแท้กับชีวิตเสียแล้วจึงประชดชีวิตให้มันเลวทรามที่สุดคือเป็นขอทานข้างถนนที่คุณว่าจะเอาเรื่องของฉันไปเล่าให้เพื่อนที่เป็นนักเขียนแนวกฎแห่งกรรมฟังเขาจะได้เอาเรื่องจากชีวิตจริงของฉันไปเป็นอุทาหรณ์ฉันเห็นด้วย บอกเพื่อนคุณได้ว่าคนเราถ้าจะชั่วมันเริ่มชั่วจากเรื่องเล็กๆก่อนเสมอ เช่นที่ฉันริเริ่มลักขโมยละเมิดศีลห้าในข้อสอง เมื่อเส้นทางมันเป็นทางสายโฉดชั่ว มันจึงชั่วเพิ่มขึ้น ชั่วเพราะถลำลึกเข้าไปแบบถนนสายเลวร้ายเสพเฮโรอีนฆ่าคนตาย ลักขโมยเป็นอาชีพ เหล่านี้แหละที่จะเป็นลำดับขั้นตอนคนริชั่วส่วนใหญ่เขาเจอกัน เขาเริ่มเพื่อพบจุดจบคล้ายๆกัน และวันตายมาถึงเมื่อไหร่แล้วก็ตายอย่างสุนัขข้างถนน เรื่องทั้งหมดของฉันก็มีเท่านี้ ผู้เขียนเรียบเรียงตามความประสงค์ของท่านผู้เล่าแล้ว รู้สึกสลดหดหู่ และเห็นจริงดังที่ท่านผู้เรียกแทนตนเองว่าฉัน ช่วยแนะนำไว้ในทางสายกรรมชั่วไม่บังควรมีจุดเริ่ม เพราะจุดเริ่มเล็กจิ๋วนั่นแหละ จะขยายใหญ่ออกไปเรื่อยๆเหมือนเสื้อมีรอยขาดขนาดหัวไม่ขีด ต่อมาเจ้าของเสื้อมันคุยแคะแกะมัน จนในที่สุดมันก็ขาดจบสิ้นอวสานความเป็นคนดีเพราะกฎแห่งกรรมไม่เคยงดเว้นให้คนทำกรรม ไม่ว่าจะรู้เท่าไม่ถึงการหรือรู้แล้วยังทำก็ตามทีเถอะ